สวัสดีครับพวกเรา SharkThailand.tv
ครับ TV ครับผม
ครับผม
นี่ครับผมในช่วงของข่าวนิวของ
เป็นไงครับข่าวสาร
Shark News ของเราครับผม
ข่าวสารสำหรับคนวงการดนตรีนะหรือทั่วๆไป
ครับ
New Fashion
ซึ่งในรายการนี้ก็เป็นช่วงของคุยสบายๆสไตล์ตุ๋ยมิวสิกครับผม
ครับ ตุยมิวสิก ครับผมนะฮะ
ซึ่งเราได้เชิญวงของท่านพี่ออมสินมาครับผม
ครับมาแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆดู
ครับ ซึ่งก็เป็นว
นะฮะ ครับ
งต้มยำ และก็เป็นวงที่ผ่านประสบการณ์มาเยอะมาก
อะไรวงต้มยำชื่อวง
ชื่อวงครับ
อ๋อต้มยำ
ไม่ใช่วงขาไก่นะพี่วงต้มยำครับผม
ต้มยำกุ้งต้มยำกบหรือต้มยำอะไร
ต้มยำเขียดมั้งครับผมต้มยำเฉยๆครับคือก็ต้องการนำเสนอว่าเขารวมรสชาติทุกรสชาติไว้ที่เดียวกันนะแล้วเขาก็ได้เล่าเรื่องราวของต้มยำว่า
โอ้ใช่ ครับ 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 ครับ
ทำไมเขาถึงต้องตั้งชื่อนี้กัน
ทำไมถึงต้องตั้งชื่อครับผม
ครับผม และแถมประสบการณ์ในการเล่นของวงเนี่ยหลากหลายมาก
ไปมาแล้วทุกที่
โอ้โห ขึ้นน้ำสะเทินน้ำสะเทินบกลุยทุกที่ครับผมตำรวจจงตำรวจจับมีหมดครับในเทปนี้ยังมีถึงเรื่องของเกลัง
ใช่ใช่ใช่ ฮะ เกลังคืออะไรเกลัง
ก็เกลังคือสถานที่ท่องเที่ยวของสิงคโปร์ที่นึงครับที่นักดนตรีไทย
อ๋อที่ BKK ไปประจำใช่ไหม
ไม่ได้เคยไปครับ
ไม่เคยไปเหรอจริงเหรอจริงเหรอ
ครับ จริงครับจริงครับ
เฮ้ยไม่น่าเชื่อเว้ย
ของผมไม่ต้องไปสิงคโปร์ครับผมเดินผ่านหน้าปากซอยนี่ก็โดนเกลังหมดแล้วครับผม
ฮะ อ๋อ
<laughs> ไม่ได้ไปครับผม
คือไปไหนไม่ได้ BKK อยู่แค่ซอย31ว่างั้นเถอะ
ครับเพราะว่าเรามีเงินแค่พอค่ารถไปกลับเท่านี้แหละครับผมมาถึงรายการมาถึงออฟฟิศนี่ก็หมดแล้วครับค่ารถของเรา
ครับผมครับ
เลยไม่มีโอกาสได้ไปเกลังแต่ทางด้านพี่ของทางด้านพี่วงออมสินเนี่ยวงต้มยำเนี่ยได้มีโอกาสไปทำงานในสิงคโปร์
ครับ อ่า ครับ
ครับผมเล่นดนตรีกันและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในเรื่องของเขตเกลังซึ่งมีนักดนตรีไทยเนี่ยเอาเงินไปเผาที่นี่เล่นกันจนหมด
อ่า อ่า อ๋อครับผม
ครับผม
แชร์ประสบการณ์ในเรื่องทั้งมีทั้งประสบการณ์ทั้งที่ประทับใจนะฮะทั้งดีแล้วก็ทั้งแบบไม่ดี
ครับผม ครับผมก็คือ
นะในมุมมองตรงนั้นด้วยครับ
อยากให้เพื่อนๆทุกคนได้เห็นว่าในการเล่นดนตรีอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
มันมีหลายด้านอันไหนที่เขาผิดพลาดไปก็มาคอยสอนน้องๆว่าอย่าทำอย่างนั้นนะอย่าทำอย่างนี้นะ
อืมใช่ใช่ ครับ อ่าครับ
ซึ่งจะเป็นเทปที่มีประโยชน์มากสำหรับน้องๆที่ต้องการทำวงที่เป็น
ครับ
full team ที่เล่น
ครับ
งานกลางคืนนะครับผม
ครับ
แล้วต้อง
แล้วมีทิ้งท้ายด้วย
โห
น้องหยกน้องหยก
ร้องเพลงแบบบาดใจมากครับ
นะครับผมร้องไปด้วยถือมีดไปด้วย
คือเสียง <laughs> ครับผมเอามาจี้คอพี่ครับผมไม่ใช่ความบาดใจของน้องนี่คือน้ำเสียงครับผมและพลัง feeling ในการขับออกมานี่คือสุดยอดครับผมนั่งฟังนี่ขนลุก
ครับ ยังไงฮะ อินในบทเพลง
ปวดขี้ <laughs> ไม่ได้เล่นนานแล้วครับมุกนี้ขอเล่นสักหน่อยเดี๋ยวเพื่อนๆจะลืม
อ๋อเหรอ ก๊อปไปปิงเนี่ยก๊อปไปปิงเนี่ย
<laughs> ก๊อปปิงมาครับ
ก๊อปปิงมา
ก๊อปปิงเบเคมาครับขอเล่นบ้างครับผม
อ๋อเลย เฮ้ยตอนที่น้องหยกเขาร้องเพลงโอ้โหทำเพลงจริง ชาวบ้านแถวนี้เขาแตกตื่นกันน่าดูเลย
โอ้โหเขาจะแจ้งตำรวจมาจับแล้วครับนึกว่าคนเป็นอะไรแต่ตอนที่น้องเขาร้องนี่คือ
เออใช่ เฮ้ย
feeling ที่เขาคั้นหมดเลยนะครับผม
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งต้องยอมรับว่าวงนี้มีการเล่นที่เป็นทีมเวิร์กไม่พอตัวนักร้องของทั้งผู้หญิงและผู้ชายเนี่ยมีการทำงานร่วมกันเป็นอย่างดีครับ
ครับ อืม ครับ ใช่ใช่ใช่แล้วก็ให้คำแนะนำเรื่องของการฝึกนะการฝึกแล้วก็ความมีระเบียบนะมีความมีระเบียบวินัยในการทำงานรักษา
ครับผม ครับผม
ศักยภาพของแต่ละคน
ครับผมเพราะการทำงานดนตรีในแบบอาชีพนะครับในอาชีพกลางคืนเนี่ยคือส่วนใหญ่อะสื่อหลายๆสื่อไม่เคยนำเสนอ
นะฮะครับ ครับ ครับ
ทางด้านของคุยสบายๆ
สไตล์ตุ๋ยมิวสิก
สไตล์ตัวมิวสิกต้องการนำเสนอครับ
แล้วก็ไปลากมาขุดคอเค้นคอมาไม่มาเราก็จะจิกเข้าไปครับ
ครับ ครับ วงนั้นวงดนตรีไหนก็มาขุดจกกันขึ้นมาหมดซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับน้องๆที่คิดจะเริ่มเล่นดนตรีกลางคืน
<laughs> ใช่ ครับ ครับอย่าดูวงนี้
ควรจะ ครับผมไปดูวงอื่นไม่ใช่ครับดูวงนี้แหละครับผม
อ๋อเหรอ
เพราะถ้าเราดูแล้วเราก็จะรู้ถึงเหตุผลที่ดีๆและก็ข้อไม่ดีของการทำอาชีพนี้
อ๋อ ครับ ครับผม
จะได้เรียนรู้กันไปนะครับผม
ใช่ครับผม
อย่างนี้เราว่าเราพาให้น้องๆเขาไปดูตัวอย่างของ
ไปดูตัวอย่างก่อนครับผมก่อนที่จะ
ครับผม ได้ดูเทปเต็มๆครับของวงต้มยำนะครับผมไปดูตัวอย่างกันก่อนเลยดีกว่าครับผมครับผม
ได้เทปดูเทปเต็มๆครับผม
ต้มยำครับผมขอเสียงกับวงต้มยำหน่อย
ผมมีโอกาสได้ไปเล่นที่ประเทศสิงคโปร์
อ๋ออยู่
ใช่ครับ
เล่นที่ประเทศ
สิงคโปร์แถวไหนฮะแถวเยาวราชหรือว่า
แถวรัชดาเนี่ยครับ
อ๋อแถวรัชดา
ไม่ใช่
รายการธรรมก๊อตธรรมก๊อตอะไร
ธรรม ก๊อตกดเล่นเลยไปเฮ้ย
อะ <laughs> อะไรนะ
Thailand Got Talent ครับพี่
อ๋อเราก็นึกว่าธรรมก๊อตธรรมก๊อตเอ๊ะเราก็ไป search หาไม่เจอเว้ย
ธรรมก๊อต อันนี้เล่นที่เอานมเขียนเนี่ยครับพี่คนนี้แหละ
คนนี้
คนนี้แหละครับที่เอานม
จริงเหรอ
กว่าจะเป็นต้มยำผมก็ลุยมาเยอะเลยครับ